คนเคยไปเที่ยววันปีใหม่นะครับ วันนี้ มีเด็กคนหนึ่งที่เขาไปเที่ยววันปีใหม่มา เขาเป็นคนติดสุรายาสูบ และเขาก็ชอบไปเที่ยวตอนกลางคืนตลอด แล้วพอมาถึงวันปีใหม่นั้น เขาได้ไปซิ่งรถกับเพื่อน และเขาก็ขับมอไซค์ แล้วเขาก็ชนะทุกครั้ง และเขาก็ได้เงินมาทีไรเขาก็เอาไปแต่งรถ และพอถึงวันแข่งโค้งสุดท้าย พอเขาแข่งชนะเขาก็ไปเขาน์ดาวน์ตอนกลางคืน แล้วเขาก็ไปซื้อยา ไปซื้อสุรามา แล้วเขาก็สูบอย่างเมามัน แล้วพอเขาไม่มีเงิน เขาก็ไปขอพ่อแม่ แล้วเขาไปขอเงินพ่อแม่ แล้วเขาก็แกล้งบอกว่ารถเขายางแตก และเขาพอได้เงินเขาก็ไปซื้อยาอีก และหลังจากนั้น เขาก็ได้ไปเล่นที่บ้านเพื่อน และก็มีคนโทรไปแจ้งตำรวจว่ามีคนดูดยา และพอเขาเจอตำรวจเขาก็วิ่งหนี วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งไปแล้วไปตำต้นไม้ล้ม ไปชนต้นไม้ล้ม และหลังจากนั้นเขาก็โดนตำรวจจับในวันปีใหม่ และหลังจากนั้นพอพ่อแม่เขารู้ข่าว พ่อแม่เขาก็เสียใจ ว่าลูกตัวเองทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ชอบสูดยา ดูดยาม้า
ดู อย่ามา
และพอเขาเจอหน้าแม่ของเขา เขาก็ร้องไห้และขอโทษแม่เขา เพราะเขาทำผิด และหลังจากนั้นเขาก็ไม่ทำอีกเลย ขอบคุณครับ